สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการขึ้นตกของดวงจันทร์ นักเรียนทราบหรือไม่ว่าในเวลากลางคืนเมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า เราจะมองเห็นอะไร เราจะมองเห็นสิ่งหนึ่งที่ส่องแสงสว่างสีขาวเหลืองนวล เราเรียกสิ่งนี้ว่าดวงจันทร์ เรามาทำความรู้จักกับดวงจันทร์กัน ดวงจันทร์เป็นดาวบริวารของโลกที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แสงสว่างที่เรามองเห็นจากดวงจันทร์เกิดจากแสงของดวงอาทิตย์ที่ตกกระทบดวงจันทร์แล้วสะท้อนมายังโลก จึงทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์นั่นเองค่ะ การเคลื่อนที่ของดวงจันทร์ ดวงจันทร์เคลื่อนที่โดยหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบโลกในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา เช่นเดียวกับการเคลื่อนที่ของโลก ซึ่งการหมุนรอบตัวเองของโลกจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา จะทำให้เกิดปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงจันทร์ เมื่อมองจากขั้วโลกเหนือ คนบนโลกจะมองเห็นดวงจันทร์ค่อยๆลอยขึ้นทางทิศตะวันออก ในขณะเดียวกันดวงอาทิตย์จะค่อยๆลอยต่ำลงทางทิศตะวันตก เมื่อโลกหมุนต่อไปเรื่อยๆ คนบนโลกจะมองเห็นดวงจันทร์ค่อยๆลอยสูงขึ้น และค่อยๆลอยต่ำลงจนลับขอบฟ้าไปทางทิศตะวันตก หมุนเวียนเป็นแบบรูปซ้ำๆ
จากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอเรื่องการขึ้นและตกของดวงจันทร์ ก็ทำให้เราสรุปได้ว่าเรานะคะจะมองเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้น และดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าในตอนเย็นทางทิศตะวันตก จากนั้นในเวลากลางคืนทางทิศตะวันออกจะปรากฏดวงจันทร์เต็มดวง ดวงจันทร์จะค่อยๆลอยสูงขึ้นจนถึงตำแหน่งสูงสุด จากนั้นดวงจันทร์จะค่อยๆลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตก และในเวลาเช้าตรู่จะปรากฏดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก ดวงอาทิตย์จะค่อยๆลอยสูงขึ้นแทนที่ดวงจันทร์ จึงทำให้เราสรุปได้ว่า ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มีทิศทางการขึ้นและตกทิศทางเดียวกันคือ ขึ้นทางทิศตะวันออก และตกทางทิศตะวันตกนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เส้นทางการขึ้นและตกของดวงจันทร์กันไปแล้ว ครูก็มีใบงานมาให้นักเรียนทำ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทำใบงานกันนะคะนักเรียน สำหรับสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ